โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมในช่องหาเงินออนไลน์สไตล์คนคานนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กับเว็บไซต์นะผมขุดบิตคอยน์ฟรีนะไม่ต้องลงทุนเลยนะครับผมหรือสามารถลงทุนได้นะสำหรับใครที่อยากได้ เงินเร็วๆนะครับผมก็เป็นเว็บที่ชื่อว่า CrowdMine นะครับผม ก็นี่นะ จะเป็นการขุดบิตคอยน์ฟรีๆเลยนะครับผมเนี่ยนะผมเพิ่งสมัครไปเมื่อกี้นะ ก็ขุดไปแล้วนะครับผม ได้ 0.15 บาทนะผม ซึ่ง ก็จะมีตัวเลขบอกนะผมว่า ภาพรวมของการขุดของเรานะมันได้เท่าไหร่นะผม อันนี้ผมไม่ได้ซื้อไอ้ กำลังขุดของมันนะผมเนี่ยนะ ขุดฟรีนะผม ก็ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะผมก็ เว็บจะอยู่ข้างล่างนะผม แล้วก็จะสอนวิธีสมัครท้ายคลิปนะผม ก็สมัครตามผมนะจะได้ทำถูกนะผม โอเค ภาพรวมนะผมในคลิปนี้นะ ที่ผม ขุดฟรีนะผม ก็วันหนึ่งนะจะขุดได้ มัน 0.0 อ่ะ 0.06 ตัวครับผม 744 นะ ก็ ถ้าเดือนหนึ่งนะผม เดือนหนึ่งมันจะขุดได้ 0.04 ตัวนะ 23078 นะผม เอาตัวเลขนี้นะ ไป วางนะผมว่ามันจะได้เท่าไหร่เนี่ยผมก็ ตัวเลขสำหรับเดือนหนึ่งนะ สำหรับแค่ ID หนึ่งนะผมจะได้ 311 บาทนะผม แล้วแต่ราคา BTC ด้วยนะสำหรับวันนั้นๆด้วยนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะสำหรับ แค่ขุดฟรีนะมันไม่ต้อง มันไม่ได้ต้องเปิดตลอดนะผมมันเปิดทิ้งเขาเรียกว่าอะไรอะสมัครทิ้งไว้ได้นะผม แล้วก็ออกไปทำอะไรอย่างอื่นได้นะ ไม่ต้องเปิดแอป ไม่ต้องเปิด เว็บไซต์ทิ้งไว้นะผม ก็แค่ เข้ามาดูเช็คได้นะผม แล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้เลยนะ แล้วค่อยเข้ามาเช็คดูอีกทีนึงนะผม ก็สามารถถอนได้เลยนะ ซึ่งการถอนนะผมเดี๋ยวจะพาไปดู โอเค เรามาดูขั้นต่ำกันนะครับผม การโอนแป๊บนึงนะครับผม ผมก็เพิ่งมา ดูนะผมเพิ่งมาใช้นะ นี่นะผม ขั้นต่ำในการถอนนะผม 0.04 ตัวนะผม 22800 ก็ประมาณ 1 เดือนถอนได้นะผม เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวลองเอาเลขเมื่อกี้มาดูนะผมที่เราขุดได้ 1 เดือนนะ นี่ครับผม ที่เราขุดได้ 1 เดือนนะ มันก็จะ ขึ้นมาพอๆกับขั้นต่ำมาเลยนะครับผม พอดีกันนะครับผม ประมาณนี้นะ สำหรับคนที่อยากขุดนะผม เว็บจะอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมพาไปสมัครเลยนะครับผมตอนนี้นะ โอเคครับผมก็หลังจากที่ กดคลิกลิงก์จากใต้คลิปของผมแล้วนะ ก็เรามา ตรงนี้ครับผมจุด3จุดข้างบนขวานะ กดให้เข้าเอ้ยไม่ใช่กดที่ลงชื่อนะผมลงชื่อ นี่นะก็จะมีให้ใส่ชื่อครับผม ก็ กรอกชื่อก่อนนะครับผม ชื่ออะไรก็ได้นะ ตรงนี้ครับผมกรอกอีเมลนะ กรอกลงไปเลยนะครับผม กรอกอีเมลอะไรก็ได้นะ ที่เรามีนะครับผม เอาอีเมลจริงๆนะไม่ใช่อีเมลอะไรก็ได้พูดผิดนะครับผมอีเมลที่เรามีที่เราใช้นะ แล้วก็กดส่งรหัสยืนยันไปนะครับผมระบบก็จะส่งรหัสยืนยันไปนะครับผมมันอาจจะอยู่ในถังขยะของอีเมลนะผมเช็คดูแล้วมันอยู่ในถังขยะอีเมลนะผมไปเช็คดูก่อนนะ ก็เนี่ยผมพอได้รหัสก็มาใส่ตรงนี้ครับผมรหัสยืนยันนะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราที่เราจะตั้งไปนะผม นี่นะ เสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะผม พอสมัครปุ๊บมันก็จะ ขึ้นให้เราว่าสมัครสำเร็จนะผมพอสมัครเสร็จปุ๊บเราก็ไป เข้าสู่ระบบครับผม นี่นะ กรอกไปเลยครับผมแล้วเราก็มันก็จะขุดให้นะถ้าเราเข้าบัญชีเรียบร้อยนะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ขุดบิตคอยน์ฟรีๆในเว็บโทรศัพท์ก็ขุดได้นะผม ก็ สำหรับใครที่อยาก เล่นเว็บนี้นะผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะผมไม่ใช่ลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์เว็บอยู่ข้างล่างนะผม แล้วก็สมัครของผมได้นะครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะสมัครจากลิงก์ผมด้วยนะครับผมโอเค คลิปก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย